อ่าสวัสดีนักเรียนสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่เจ็ดหรือ อี พี เจ็ด นะคะอ่าเรื่องเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวน ตรรกยะนะคะซึ่งนักเรียนทราบกันแล้วว่าจำนวนตรรกยะเนี่ยก็คือจำนวนที่สามารถเขียนให้อยู่รูปของเศษส่วนได้นะคะอ่ะทีนี้ครูก็จะทบทวนนะคะ ทบทวนเรื่องจำนวนจริงนะคะในระบบของจำนวนจริง R real number นะคะก็จะแยกเป็นสองอย่างคือจำนวนตรรกยะ กับจำนวน อตรรกยะ นะคะจำนวนอตรรกยะก็อย่างเช่นพวก square root ทั้งหลายแหล่นะคะอ่าเช่น รากที่สองของสองรากที่สองของสามอะไรเงี้ยรากที่สองของเจ็ด นะคะอ่ะซึ่งนักเรียนทราบว่าค่าของจำนวนอตรรกยะเนี่ยก็คือมันจะออกมาเป็นจุดทศนิยมไม่รู้จบแบบไม่ซ้ำอย่างเช่นสองรากที่สองของสองก็คือประมาณนะคะใช้คำว่าประมาณ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ จุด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 จะเป็นทศนิยมไม่รู้จบแบบไม่ซ้ำหรือค่า รากที่สองของสามก็จะมีค่าประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง ไปเรื่อยๆเป็นทศนิยมไม่รู้จบแบบไม่ซ้ำนะคะอันนี้คือจำนวนอตรรกยะนะคะต่อไปนักเรียนมาดูจำนวนตรรกยะนะคะจำนวนตรรกยะเขาบอกว่าเมื่อกี้บอกว่าเขียนให้อยู่รูปเศษส่วนได้เพราะฉะนั้นมันก็จะมีสามอย่างคือพวกจำนวนเต็มนะคะเต็มลบเต็มบวกมาจากไหนมาจากสมมุตินะคะสี่ส่วนสองอย่างเงี้ยนะคะเป็นจำนวนเต็มหารกันอยู่นักเรียนสามารถตัดสอง สอง สองก็จะเป็นจำนวนเต็มบวกหรือถ้ามันเป็นลบอะไรคะ ถ้ามันเป็นลบสี่หารสองมันจะตอบลบเท่าไหร่คะตอบลบสองนะคะก็จะออกมาเป็นจำนวนเต็มลบเต็มบวกแล้วก็ จำนวนเต็มศูนย์ด้วยนะคะอ่ะทีนี้ถ้าเป็นเศษส่วนที่ตัดแล้วไม่ใช่จำนวนเต็มก็อย่างเช่นนะคะสมมตินะคะ เศษสี่ส่วนหกอย่างเงี้ย เศษสี่ส่วนหกนะคะถ้าเรียนตัดก็จะเป็น สองทอนให้เป็นอย่างต่ำนะคะสองสองเป็นสี่สองสามเป็นหกนะคะก็จะตอบเศษสองส่วนสามซึ่งเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเศษส่วนอย่างอย่างต่ำก็คือเศษส่วนที่นะไม่มีตัวอะไรไปหารได้แล้วนอกจากหนึ่งนะคะอ่าหรืออย่างเช่น นะคะ เลขจุดทศนิยมอย่างเช่น ศูนย์จุดห้า นะนักเรียนสามารถทำให้เป็นเลขเศษส่วนได้คือ ห้าส่วนสิบนะคะห้า หนึ่ง ห้า สองมันก็จะคือหนึ่งส่วนสองเพราะฉะนั้นเลขจุดทศนิยมก็สามารถเขียนให้อยู่รูปของเลขเศษส่วนได้ นะคะ อ่ะทีนี้มาดูนิยามนิยาม นิยามให้ a เป็น element อยู่ใน R คือ นักเรียนดูกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะ เขาใช้ตัวแปร a ให้เป็นฐานของเลขยกกำลังแล้วขอบเขตของ a เขาบอกว่าอยู่ในไหนคะ เป็นจำนวนจริงอ่าคำว่าจำนวนจริงก็เป็นอะไรได้บ้างนะคะเป็นอากตะอตรรกยะก็ได้หรือตรรกยะก็ได้นะคะ และศูนย์ก็ได้นะคะและ n n คือ เลขยกกำลังนะคะและ n เป็นจำนวนเต็มนะคะจำนวนเต็มที่มากกว่าหนึ่งนะมากกว่าหนึ่งก็อย่างเช่นอะไรจำนวนเต็มก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแต่เขาบอกว่า ไม่ให้เป็นหนึ่งนะคะให้มันมากกว่าหนึ่งก็คือเริ่มจากสอง สาม สี่ ห้านะคะอ่ะเขาใช้นิยามตรงนี้นะคะก็คือถ้า a ยกกำลังหนึ่งส่วน n นะคะสามารถเปลี่ยนเป็นรูปกลนได้ก็คือรากที่ n ของ a นักเรียนจำรูปแบบนี้ให้ดีนะคะเขานิยามขึ้นมาใช้แล้วเป็นจริงทุกกรณีไหมนะสามารถเปลี่ยนรูปนี้มาเป็นรูปนี้ได้ไหมนะคะอ่ะทีนี้เขาบอกว่า อ่าอย่างเช่นนะคะถ้า a มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ก็หมายความว่าถ้าฐานเป็นศูนย์นะคะก็อย่างเช่นศูนย์ ยกกำลังสองอย่างเงี้ยศูนย์ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสามอะไรเงี้ยก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เรียนก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ อ่ะอันนี้ฐานเป็นศูนย์ก็ได้นะคะ a มากกว่า มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะเมื่อกี้เป็นศูนย์ไปแล้วมากกว่าศูนย์ก็คืออะไรคะก็คือ r บวกนั่นเองฐานเป็นบวกนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าถ้าเป็นกรณีเนี้ยถ้าฐาน เท่ากับศูนย์หรือมากกว่าศูนย์คือฐานไม่ติดลบนั่นเองพูดง่ายๆนะอ่ามันก็จะได้ว่ารูปนี้รูป a ยกกำลังหนึ่งส่วน n เนี่ยจะสามารถหาค่าได้เสมอนะคะอ่ะทีนี้ คุณยกตัวอย่างเช่นนี้นะคุณยกตัวอย่างบนกระดาษ a มากกว่า ศูนย์ใช่ไหมคะฐานเป็นเท่าไหร่คะฐานเป็นบวกเองเป็นสี่กับอะไรคะเป็นสี่กับเป็นแปดแล้วยกกำลังหนึ่งส่วน n อันนี้ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองกับยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสามนะอันนี้จะเป็นกรณีที่ n เป็นอะไรคะ n เป็นคู่อันนี้ n เป็นอะไรคะ n เป็นคี่นะคะเขาบอกว่าถ้ารูปเนี้ยนะถ้าฐานมากกว่าศูนย์เนี่ยจะสามารถหาค่า a ยกกำลังหนึ่งส่วน n ได้เสมอมันก็เข้ากรณีนี้นะคะที่ครูยกตัวอย่างไว้นะคะฐานสี่กับฐานแปดนะคะ แต่เขาไม่รู้ว่า n เป็นอะไรก็คือมันจะมีสองกรณีคือ n มันมากมากกว่าหนึ่งใช่ไหมคะมันก็จะแยกเป็นสองกรณีคือ n เป็นคู่กับ n เป็นอะไรคะ n เป็นคู่กับ n เป็นคี่นั่นเองอ่ะกรณีที่ a น้อยกว่าศูนย์นะคะ นะฐาน a น้อยกว่าศูนย์ก็คือฐานเป็นจำนวนลบนั่นเองนักเรียนนะคะอย่างเช่นนี้ที่ครูยกตัวอย่างไว้เช่นลบสามสองนี่คือ a นะคะเป็นลบสามสองก็คือติดลบมันน้อยกว่าศูนย์ใช่ไหมคะ a น้อยกว่าศูนย์จะหา a ยกกำลังหนึ่งส่วน n ก็คือ จากการเปลี่ยนเปลี่ยนค่า a ยกกำลังหนึ่งส่วน n ให้อยู่รูปรากที่ n ของ a เนี่ยจะได้เฉพาะ n เป็นอะไรคะ n เป็นเป็นจำนวนคี่ เท่านั้นอ่ะอย่างเช่นอย่างนี้นะคะ ฐานลบสามสิบสอง a น้อยกว่าศูนย์นะคะ อ่า a ยกกำลังหนึ่งส่วน n ก็คือหนึ่งส่วนห้าสามารถเปลี่ยนเป็นรูปกลนคือรากที่ห้าของลบเท่าไหร่คะลบสามสิบสองนะ มันจะหาได้ กรณีที่อะไรคะถ้าเปลี่ยนรูปมาเป็นนี้ก็คือคี่ r นักเรียนคี่ r ลบใช่ไหมคะ ก็สามารถหาค่าได้นะคะก็จะตอบอะไรคะนักเรียนตอบลบนะเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าได้เฉพาะ n เป็นอะไรคะเป็นคี่ถ้าฐานเป็นอะไรคะฐานเป็นลบนะคะอ่ะทีนี้นักเรียนก็มาดูตัวอย่างเช่นนะคะอันนี้ครูก็จะยกตัวอย่างเป็นสามกรณีเลยที่นักเรียนเคยเรียนมาแล้วคืออะไรคะการหารากที่ n ของ a เนี่ยจะหาได้ในระบบของจำนวนจริงคือมีสามกรณีคือนะคะรากที่ n เป็นอะไรคะเป็นคู่ คู่ของ r อะไรคะคู่ของ r บวกอ่าขออนุญาตใส่นะคะตรงนี้คือรากที่อะไรคะ ตรงนี้คือรากที่สองเห็นไหมคะอ่าจากนะคะนิยามข้างบนเนี่ยเปลี่ยนรูปนี้ฐาน a แล้วยกกำลังหนึ่งส่วน n แล้วเปลี่ยนมาเป็นรูปกลคือรากที่ที่ n ของ a นี่นะคะสี่ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองมันก็จะเข้ากรณีที่ฐานมากกว่าอะไรคะมากกว่าศูนย์นะคะ จะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายกลนนั่นคือรากที่สองของสี่ใช่ไหมคะมันก็จะเข้ากรณีเลยนะคู่ n เป็นคู่คู่ของจำนวนจริงบวกจริงๆว่ามันตอบได้สองค่าคือค่าบวกกับค่าอะไรคะเวลาถอดออกมาค่าบวกกับค่าลบแต่เราตอบค่าหลักคือค่าอะไรคะค่าบวกอ่าซึ่งนักเรียนสามารถหาค่าได้คืออะไรคะจากรูปนี้นะคะ อ่านักเรียนก็มาทำสี่ให้เป็นฐานสองยกกำลังสอง แล้วก็รากที่สองอันนี้เรียนไปแล้วนะ อ่ารากที่ n ของ a ยกกำลัง n จะได้อะไรคะจะได้ a คือสอง นะคะ หรือ กรณีที่อะไรคะ อ่า อันนี้เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายเครื่องหมายกลนนะคะหรือ ทำอีกแบบนึงนะก็คือนักเรียนนะคะสี่ตรงนี้นักเรียนเอามาแยกตัวประกอบแล้วทำฐานให้มันเป็นเลขยกอะไรคะเลขยกกำลังสี่ก็คือสองยกกำลังสองแล้วยกกำลังเดิมก็คืออะไรคะหนึ่งส่วนสองแล้วสองมันตัดอะไรนักเรียนสองตัดสองเห็นไหมคะสองตัดสอง ก็จะเท่ากับสองแสดงว่าสรุปว่าการเปลี่ยนรูปนี้จาก a ยกกำลังหนึ่งส่วน n ไปเป็น รากที่ n ของ a เปลี่ยนได้ไหมคะ เปลี่ยนได้ นะคะอันนี้จะเป็นกรณีที่รากที่ n เป็นคู่คู่ของจำนวนจริงบวกอ่ะทีนี้มาดูแบบที่สอง a มากกว่าศูนย์ก็คือฐานไม่ติดลบนะคะเป็น r บวกอ่ะคุณยกตัวอย่างนะคะจริงแล้ว a มันอยู่ในไหนเรียน a มันอยู่ใน r มันเป็นอะไรก็ได้นะเป็นเลขจุดทศนิยมเป็นเลขเศษส่วนอะไรได้หมดเลยแต่แต่นี้คุณยกตัวอย่างที่มันทำแล้วมันลงตัวแล้วมองภาพแล้วมันจะมองภาพได้ง่ายอ่ะฐานเป็นแปด แปดคือ a นะคะแปดยกกำลังเศษหนึ่งสามรูปนี้นะคะนักเรียนสามารถเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายกลนได้คือเปลี่ยนเป็นรากที่เท่าไหร่นักเรียนที่ดูตัวไหนคะตัวส่วน อันนี้ส่วนสามเพราะฉะนั้นเปลี่ยนเป็นรากที่สามของแปดอันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะคะเปลี่ยนเป็นรูปนี้เสร็จแล้วนักเรียนก็มาจัดรูปข้างใน อ่า n เป็นสามใช่ไหมคะ มันเป็นรากที่สามเพราะฉะนั้นข้างในทำให้เป็นยกกำลังสามได้ไหมอ่าปรากฏว่าได้นะคะแปดคืออะไรคะแปดคือสองยกกำลังสามรากที่สามนะคะมันก็จะเป็นคุณสมบัติของรากที่ n ของ a ที่นักเรียนเรียนมาแล้วมันก็จะได้อะไรคะมันก็จะได้สองอันนี้คือทำแบบที่หนึ่งแบบที่สองนะคะฐานอะไรคะ ฐานแปดนักเรียนทำให้เป็นเลขยกกำลังได้ไหมได้คือสองยกเท่าไหร่คะสองยกกำลังสามวงเล็บ นะคะยกกำลังเดิมของเขาคือหนึ่งส่วนอะไรคะหนึ่งส่วนสามหรือนักเรียนทำรูปนี้ก็ได้หรือแปลงเป็นรูปกลก่อนแล้วก็จัดรูปอย่างนี้หรือเปลี่ยนให้เป็นเลขยกกำลังเลยก็ได้ สามตัดอะไรเงี้ยสามตัดสามก็จะเหลือสองยกกำลังหนึ่งก็ตอบเท่าไหร่คะมันก็ตอบสอง
อันนี้จะเป็นกรณีที่
ที่อะไรคะ รากที่ n ที่ n เป็นคี่ของ r เลยคะ r บวกก็จะตอบค่าหลักคือค่าบวกอ่ะทีนี้มาดูกรณีที่สามที่ฐานเป็นลบนะคะ ลบสามสิบสองยกกำลังเศษหนึ่งส่วนห้าเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายกลจากตรงนี้เปลี่ยนเป็นรากที่นะคะ อ่าเปลี่ยนเป็นรากที่เท่าไหร่ให้ดูที่ตัวส่วนนะคะรากที่สี่ของลบเลยคะลบสิบหกใช่ไหมคะอันนี้เปลี่ยนเป็นรูปกลอ่ะทีนี้ มีไหมอะไรที่คูณกันสี่ครั้งแล้วออกมาเป็นค่าลบมีไหมคะถ้านักเรียนตอบลบลบคูณกันสี่ครั้งมันก็จะได้บวกถูกไหมคะบวกคูณกันสี่ครั้งก็จะได้บวกเพราะฉะนั้นสรุปว่า รูปนี้นะคะรากที่ n ที่ n เป็นคู่คู่ของ r อะไรคะคู่ของ r ลบจะหาค่าไม่ได้ในระบบของจำนวนจริง อ่าข้างบนนี้คือนักเรียนนะเปลี่ยนเป็นรูปกลจะได้ลบสองใช่ไหมคะแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นรูปของเลขยกกำลังนะคะนักเรียนดูลบฐาน
สาม
สิบสองนักเรียนเอาไปแยกตัวประกอบใช่ไหมคะมันก็จะได้ฐานลบสองยกกำลังห้าแล้วก็ยกกำลัง หนึ่งส่วนห้านะคะแล้วก็ใช้ทฤษฎีเลขยกกำลัง a กำลัง m วงเล็บกำลัง n แต่มันเป็นการตัดเลขเศษส่วนนักเรียนห้าตัดอะไรคะห้า
ตัดห้า
ก็จะอะไรคะ
ก็
จะเหลือสองนะ
ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ
ก็จะ เหลือลบสองนะคะอันนี้ผิดนักเรียนอันนี้คือลบสองนะคะ เท่ากับลบสองฐานนะคะเท่ากับฐาน เมื่อกี้ลืมอธิบายนะคะ ก็จะเป็นสามกรณีเพราะฉะนั้น ถ้านักเรียนมีรูปนี้รูป เลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังในรูปของหนึ่งส่วน n วิธีที่หนึ่งนักเรียนเปลี่ยนเป็นกลแล้วก็จัด ตามคุณสมบัติของรากที่ n หรือนักเรียนเปลี่ยนเป็นอะไรคะง่ายๆเปลี่ยนฐานให้เป็นเลขยกอะไรคะ เลขยกกำลังแล้วก็ตามนี้แล้วก็ใช้ทฤษฎีเลขยกกำลังแล้วก็ตัดกันออกมาก็จะมีค่าเท่ากันนะแล้วแต่ว่าจะทำแบบไหนอ่ะทีนี้ อันนี้ เป็นเงื่อนไขอีกแบบนี้คือก็บอกว่าถ้าฐานเป็นอะไรคะถ้าฐานเท่ากับศูนย์ใช่ไหมคะเห็นไหมคะถ้าฐานเป็นศูนย์ สามารถยกกำลัง ได้ไหมนะคะเขาบอกว่า r อยู่ในอะไรคะ นะคะ a ยกกำลัง r ใช่ไหมคะ a ยกกำลัง r อันนี้ เลขยกกำลังเป็นอะไรได้บ้างเขาบอกเลขยกกำลังเป็นจำนวนอะไรคะตรรกยะที่มีค่าเป็นบวกนะเขาบอกว่า จะได้ว่าถ้าฐาน a เป็นศูนย์จะได้ว่าศูนย์ยกกำลัง r r คือจำนวนตรรกยะนะก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์แต่เขาไม่นิยามที่อะไรคะ เลขยกกำลัง r ตรงนี้นะคะเท่ากับศูนย์หรือเป็นอะไรคะ เป็นตรรกยะลบอันนี้ไม่นิยามนะคะต่อไปมาดูนะคะนิยามต่อไป ให้ a อยู่ใน r เหมือนกันนะคะให้ a เป็นจำนวนจริงนะคะโดยที่เงื่อนไขคือฐานจะต้องไม่เท่ากับอะไรคะฐานจะต้องไม่เท่ากับศูนย์นะคะและ r เป็นจำนวนตรรกยะในรูปนะคะ p ส่วน q เมื่อกี้ครูอธิบายไปแล้วอ่านอีกรอบนึงก็ได้นักเรียนอย่างเช่นถ้าครูมีเลขเศษส่วน ครูมีสี่ส่วนหกอย่างเงี้ยนะคะอ่าถามว่าเป็นอย่างต่ำหรือยังนะคะยังไม่ใช่อย่างต่ำนะคะครูก็ตัดเอาสี่ทอนอ่าให้เป็นอย่างเอาเอาสองตัดสองสองเป็นสี่ สองสามเป็นหกมันก็จะได้อะไรคะมันก็จะได้สองส่วนสามซึ่งสองส่วนสามนี่คือค่าของของ r r เท่ากับเท่าไหร่คะสองส่วนสามนะซึ่งในนิยามอันนี้นะคะ r สองตัวนี้คือ p นะคะ สามตัวนี้คืออะไรคะ คือ q นะคะนี่จะไม่ต้องสับสนนะคะก็คือ r เนี่ยจะเขียนในรูปของเศษส่วนคือการหาผลลัพธ์ของสองหารด้วยสามจะมีค่ากับ r ในนิยามเขาบอกว่า นะตัวเศษนี้ให้เป็น p ตัวส่วนให้เป็นอะไรคะให้เป็น q ดังนั้นนะคะส่วนเป็นศูนย์ได้ไหมนักเรียน q จะเป็นศูนย์ได้ไหมการหารส่วนจะต้องไม่เท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นในนี้ก็จะบอกว่านะคะ q ต้องมากกว่าอะไรคะ q ต้องมากกว่าศูนย์คือไม่เท่ากับศูนย์นะคะอ่ะต่อนะคะเข้าใจรูปนี้แล้วเนาะ อ่ะเอาใหม่นะให้ฐานนะคะฐาน A นี่นะ อยู่ในจำนวนจริงเป็นอะไรก็ได้นะคะเขาจำนวนจริงทั้งตรรกยะและอตรรกยะแล้วก็นะโดยที่เงื่อนไข ฐานจะต้องไม่เท่ากับศูนย์และ r เป็นจำนวนตรรกยะในรูปนี้เข้าใจเนาะนี่นะคะที่ครูทำให้ดูนะคะในรูปของ p ส่วน q โดยที่ตัวที่หารกันอยู่เนี่ยสอง สามหรือสี่ หกเนี่ยนะคะ p และ q เป็นจำนวนเต็ม นะคะซึ่งตัวส่วนจะต้องไม่เท่ากับศูนย์ก็เลยบอกว่า q ต้องมากกว่าอะไรคะ q ต้องมากกว่าศูนย์และหอรมของ พี คิว นะคะจะต้องเท่ากับหนึ่งหมายความว่าอย่างไรเรียนอ่าอันนี้ P คือเท่าไหร่ P คือสี่คือสี่ Q คือ หกถามว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังยังนะคะนักเรียนก็เอาสองมาทอนสองมาหารทั้งเศษและส่วนสอง สองเป็นสี่ สอง สามเป็นหกมันก็จะได้ค่า ค่า r เท่ากับ p ส่วน q ก็คือสองส่วนอะไรคะสองส่วนสามเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วเพราะว่าอะไรคะ หอรงอคือตัวที่ไปหารสองกับสามเนี่ยไม่ได้อีกแล้วนอกจากอะไรคะ นอกจากอะไรคะนอกจากหนึ่งเท่านั้นถึงจะเรียกว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำอ่ะถ้า นะคะ a ยกกำลังหนึ่งส่วน q เป็นจำนวนจริงก็หมายความว่าจะเป็นรูปนี้นะคะจะเป็นรูปนี้แต่เปลี่ยน n เป็น q ก็คือหนึ่งส่วน q นะคะ เป็นจำนวนจริงก็ก็หมายความว่าถ้าเรียนเปลี่ยนเป็นรูปกลมนะคะมันก็จะได้สามแบบก็คือหาค่าได้ในระบบของจำนวนจริงยกเว้นกรณีนี้นะคะ ฐานเป็นลบเลขชี้กำลังเป็นเลขเศษส่วน ที่ตรง ส่วนเป็น ค่าบวกเอเป็นเลขเลขคู่นะคะ เขาบอกว่าถ้า a ยกกำลังหนึ่งส่วน q เป็นจำนวนจริงแสดงว่าสามารถหาค่าได้สามกรณีที่ที่อยู่บนกระดานเมื่อกี้นะคะแล้วจะได้ว่า a ยกกำลัง r จะเท่ากับ a ยกกำลัง p ส่วน q เข้าใจเนาะ พี คิว ก็คือสองส่วนสามเท่ากับอะไรคะเท่ากับ r นะคะนักเรียนสามารถจัดรูปนะคะในเมื่อมันเป็นเศษส่วน อย่างต่ำแล้วนักเรียนดูคุณจัดรูปนะคะเพื่อที่จะ ถอดรากนะคะให้อยู่รูปของ a ยกกำลังอะไรคะ a ยกกำลังหนึ่งส่วน n นะเพราะฉะนั้น r สองส่วนสามนักเรียนสามารถนะแยกรูปได้คือนะคะสมมุติให้เป็นฐาน a แล้วก็สมมุติให้เป็นฐาน a a ยกกำลังเศษสองส่วนสามอย่างเงี้ยนะคะนักเรียนสามารถจัดรูปให้เป็น a ยกกำลัง หนึ่งส่วนสาม ให้เป็นตามรูปนี้เพราะมันสามารถเป็นการถอดรากที่ n ของ a นะคะสามารถถอดรากแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็ยกอะไรคะเลขเศษส่วนเนี่ยหนึ่งส่วนสองส่วนสามเนี่ยนักเรียนสามารถแยกเป็นหนึ่งส่วนสามแล้วก็ยกอะไรคะ ยกกำลังสองหรือนักเรียนแยกนี้ก็ได้ a กำลังสองแล้ววงเล็บยกกำลังเศษหนึ่งส่วนอะไรคะ หนึ่งส่วนสามอ่ะเราต้องการอันไหนเราต้องการหนึ่งส่วนอะไรคะ เราต้องการหนึ่งส่วนสามหรือหนึ่งส่วน n เพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นอะไรคะ a ยกกำลังหนึ่งส่วน n สามารถเปลี่ยนเป็นรากที่ n ของ a นะคะต้องเป็นรูปนี้กับรูปนี้นะคะแยกได้สองกรณี อ่ะ อันนี้ก็จะทำได้สองอย่างนะถ้ามี a ยกกำลัง p ส่วน q มันก็จะเท่ากับ หนึ่งส่วน Q ไว้ข้างในวงเล็บแล้วเอา P ออก นะคะหรือนักเรียนเอาอะไรออกเอาไปอะไรไว้ข้างใน A ยกกำลัง P วงเล็บแล้วเอาหนึ่งส่วน Q ไว้ข้างนอกอย่างนี้ก็ได้เพราะนักเรียนจับคูณกันเข้าไปใช่ไหมคะมันก็จะได้ P ส่วนอะไรคะ P ส่วน Q นะคะเอาเศษคูณเศษเอา P คูณหนึ่งได้ P แล้วก็ส่วน Q นะจัดได้สองเวอร์ชันอย่างนี้แต่ขอให้อยู่รูปของหนึ่งส่วน นะคะเช่นนะคะมีแปดยกกำลังเศษสองส่วนสามนะคะแบบที่หนึ่งนะคะแบบที่หนึ่งนักเรียนจะหาผลลัพธ์ใช่ไหมคะมันทำได้สองอย่างคืออันที่หนึ่งจัดรูปนี้จัดเป็นเลขยกกำลัง สองส่วนสามเป็นเศษส่วนจากต่ำก็คือครูเอาหนึ่งส่วนสามไว้ข้างใน แล้วยกกำลังอะไรคะยกกำลังสองถูกไหมคะเสร็จแล้วนักเรียนจัดฐานที่เป็นเลขยกกำลังเพื่อที่จะหาผลสำเร็จแปดคืออะไรคะแปดก็คือสองยกกำลังสามยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสามแล้วก็ยกกำลังสองอย่างนี้นะคะ อ่ะเมื่อนักเรียนแยกนะคะ แยกเลขชี้กำลังนะให้อยู่รูปของ เลขเศษส่วนอะไรเรียบร้อยแล้วเรียนสามารถทำอะไรได้คะเรียนคิดคำนวณตรงที่เลขชี้กำลังเลยคืออะไรคะ มันตัดกันได้ไหม นี่จะเป็นสามใช่ไหมคะสามตัดสามอย่างนี้นะคะคิดที่เลขชี้กำลังที่เป็นเศษส่วนเนี่ย นะคะทอนให้เป็นอย่างต่ำสามตัดสามการการตัดเลขเศษส่วนก็คือตัดกันระหว่างตัวเศษกับตัวส่วนอันนี้เป็นตัวเศษนะคะ ตัดกับตัวส่วนเพราะมันก็จะเหลืออะไรคะฐานสองยกกำลังสองตอบเท่าไหร่คะตอบสี่ถ้าทำแบบนี้นะคะกับแบบที่สองเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนแปดยกกำลังเศษสองส่วนสามอ่าเปลี่ยนแบบนี้ใช่ไหมคะพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเราเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายกลนคือ อะไรคะ ฐานแปด ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสามเราก็เปลี่ยนเป็นรากที่สามของอะไรคะรากที่สามของแปดเรายกอะไรคะยกกำลังสอง อ่าต่อไป ฐานแปด ฐานแปด นะคะนักเรียนก็ทำให้เป็นเลขยกกำลังได้เลยคะ สองยกกำลังสามก็รากที่สามอันนี้จะใช้คุณสมบัตินะของ รากที่ n นะคะ ของ x นะคะจากรูปรากที่สามยกกำลังสามออกมาเป็นอะไรคะนักเรียนออกมาเป็นสองแล้วก็ยกอะไรคะยกกำลังสองก็จะได้สี่เท่ากันไหมเนี่ยเท่ากันแล้วแต่ว่านักเรียนจะจัดรูปไหนอ่ะยกตัวอย่างเช่น ยี่สิบเจ็ดยกกำลังเศษสองส่วนสามนะครูจัดแบบเลขยกกำลังนะคะฐานยี่สิบเจ็ดแล้วครูแยกเป็นหนึ่งส่วนเลยคะสองส่วนสามครูก็จะแยกเป็น หนึ่งส่วน n ก็คือหนึ่งส่วนเลยคะแยกหนึ่งส่วนสามออกแล้วข้างนอกจะเป็นยกกำลังอะไรคะยกกำลังสองถ้านักเรียนเอาสองไปคูณหนึ่งส่วนสามมันก็จะได้สองส่วนสามเหมือนเดิมแยกรูปนี้นะคะต่อไป ฐานยี่สิบเจ็ดทำให้เป็นเลขยกกำลังได้ไหมอ่ะปรากฏว่าได้คืออะไรคะยี่สิบเจ็ดคือสามยกสามแล้วก็ยก หนึ่งส่วนสามแล้วก็ยกสองนะคะนั่นเลยก็ใช้วงเล็บให้เป็นอ่ะ ดูที่เลขชี้กำลังนะคะแต่มันเป็นเลขเศษส่วนคูณกันอยู่ตัดได้ไหมอ่ะตัดได้สามตัดสาม สามตัดสามตรงนี้นะคะก็จะเหลืออะไรคะ ฐานสามยกกำลังสองสามยกกำลังสองตอบอะไรคะตอบเก้าหรือนักเรียนจะทำให้เป็นอะไรคะ เปลี่ยนรูป ตรงนี้ เปลี่ยน หนึ่งส่วนสามเนี่ยหนึ่งส่วน n เนี่ยให้เป็นรากที่เท่าไหร่คะฐานเท่าไหร่เรียนดูฐานก่อนฐานยี่สิบเจ็ดยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสามเลยก็เปลี่ยนเป็นรากที่สามของยี่สิบเจ็ดแล้วยกอะไรคะยกกำลังสองอ่าต่อไป ยี่สิบเจ็ดไปแยกตัวประกอบได้เลยคะสามยกกำลังสามรากที่สามใช้คุณสมบัติของรากที่ n นะคะ อ่าตอบเลยคะถอดข้างในได้สามแล้วก็มายกสองข้างนอกก็ได้เลยคะ ได้เก้าอ่ะทีนี้มาดูฐานเป็นลบมั่ง นะคะมาดูฐานเป็นลบมั่ง ลบหนึ่งร้อยยี่สิบห้ายกกำลังเศษสองส่วนหกอ่ะนักเรียนดูเลขชี้กำลังนี้ยังไม่เป็นอย่างไรคะอย่างต่ำก็ตัดให้เป็นอย่างต่ำอ่ะเอาสองตัดนะคะ มีปากกามันมีปัญหา อ่ะตัดให้เป็นอย่างต่ำก่อนสองหนึ่งสองอะไรคะ สองสาม อันนี้เลขยกกำลังนะ อ่ะมันก็จะได้ฐานลบหนึ่งร้อยยี่สิบห้ายกกำลังเศษหนึ่งส่วนสาม นะคะอ่ะเสร็จแล้วก็ทำไมคะทำฐานให้เป็นเลขยกกำลังนักเรียนก็เอาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไปแยกตัวประกอบมันจะคือ อ่ะมันเป็นลบหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะ
ลบ
คูณกันขี้ครั้งถึงจะได้ลบเพราะฉะนั้นฐานที่ถอดมาก็เป็นลบเท่าไหร่คะ ลบห้าลบห้าคูณกันสามครั้งลบคูณกันขี้ครั้งก็จะได้อะไรคะได้ลบเพราะฉะนั้นฐานคือลบห้ายกกำลังสามทำฐานให้เป็นเลขยกกำลังแล้วข้างนอกคือหนึ่งส่วนอะไรคะหนึ่งส่วนสาม อ่ะเสร็จแล้วมาดูที่เลข ยกกำลังตัดกันได้ไหมตัดกันได้นักเรียน ตัดกันได้ สามตัดสามนี้นะคะ ก็จะเหลือฐานคือลบห้ายกกำลังหนึ่งก็ได้ลบไปค่ะลบห้าหรือทำแบบ กลน นะคะ ตัดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะก็จะเป็น หนึ่งส่วนสามก็เป็นรากที่สามของลบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเสร็จแล้วก็ไปแยกตัวประกอบเหมือนข้างบนเลยนะคะแยกตัวประกอบของลบหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามันก็จะคือ ลบห้ายกกำลังสามรากที่สามก็เข้ากรณีไหนขี้ อา ลบตอบเลยคะ ตอบลบนะคะ แล้วแต่นักเรียนจะทำแบบไหนนะคะต่อไปนิยาม นิยามทฤษฎีเลขยกกำลังให้ A B C อยู่ใน R ในที่นี้ A B C คือฐานนักเรียนคือฐานนะคะ ฐานเป็นจำนวนจริงนั่นเองนะที่ฐานไม่เป็นนะคะฐานต้องไม่เท่ากับศูนย์นะคะและ m n เป็นจำนวนตรรกยะนะคะอันนี้เขาลดขั้นตอนเลยนักเรียนโดยที่ a กำลัง m a กำลัง n และ b กำลัง n เป็นจำนวนจริงนะคะคือฐาน a เนี่ยยกกำลังเป็นเลขเศษส่วน a ยกกำลัง n ก็เป็นเลขเศษส่วนนะคะ b ยกกำลัง n ก็ b ยกกำลังเป็นเลขเศษส่วนก็จะได้ว่านะคะก็บอกว่า m n เป็นเลขเป็นจำนวนตรรกยะหมายความว่าอย่างเช่นถ้าผู้เขียนบอกว่าอ่าดูข้อหนึ่งนะคะ a กำลัง n คูณ a กำลัง n นะคะ จะเท่ากับ a กำลัง mn แต่เขาระบุว่าทำไมคะ mn เป็นจำนวนตรรกยะอ่ะคุณคุณยกยกตัวอย่างมาเข้าเนาะ ก็จะได้อย่างนี้นะคะถ้าถ้ายกตัวอย่างเป็น ตัวเลขก็จะเป็น สมมุตินะคะ a กำลัง หนึ่งส่วน สอง ค่ะคูณด้วย a กำลังหนึ่งส่วนสามอะไรประมาณเนี้ยนี่นะคะก็จะได้ว่า a กำลังเอาเลขชี้กำลังมารวมกันแต่เลขชี้กำลัง m เป็นหนึ่งส่วนสอง n เป็นหนึ่งส่วนสามนะคะแทนเป็นก้อนไปเลยก็จับเลขชี้กำลังมารวมกันก็เป็นหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสามอะไรประมาณนี้นะอันนี้ก็เหมือนกัน m ตัวนี้เป็นเศษส่วน n เป็นเศษส่วนก็จะได้ทฤษฎีทั่วๆไปคือจับเลขชี้กำลังมาคูณกันก็คือ m คูณ n ใช่ไหมคะข้อสองเนี่ย ข้อสามถ้ามีสองฐานแล้ววงเล็บยกกำลัง m ก็จะได้ว่านะคะยกใครยกมันก็คือ a ก็ยก n คูณ b ก็ยก n นะคะข้อสี่ฐานเป็นเศษส่วนวงเล็บยกกำลัง n ซึ่ง n เป็นอะไรนักเรียน n เป็นจำนวนตรรกยะนะคะจะอยู่รูปของเศษส่วนอย่างต่ำนะเปิดวงเล็บออกก็จะได้ว่า a ก็ n b ก็ n อ่ะกรณีที่ห้าฐานเหมือนกันหารกันอยู่ข้างบนยก m ข้างล่างยก n คือยกไม่เท่ากันนักเรียนจะมีสามกรณีคือกรณีที่หนึ่ง เอาตัวนี้ขึ้นไปลบนะคะก็จะเป็น m ลบอะไรคะ m ลบ n นะคะซึ่งจะได้ว่า กรณีที่หนึ่ง ตัวข้างบนยกกำลัง m มากกว่าตัวข้างล่างก็คือ m มากกว่า n นะคะแต่เป็นเลขเศษส่วนนะคะกรณีที่สอง m น้อยกว่า n นี่นะคะเลขเศษส่วนตรงเนี้ย m เนี่ยมีค่าน้อยกว่า n แต่ก็ใช้ทฤษฎีคือจับมาทำไมกันเหมือนกันจับมาลบกันนี่แหละแต่จะเป็นการลบเลขเศษส่วนแต่ข้างล่าง มันเป็นไงคะ มันมากกว่าข้างบนต่อไปกรณีที่สาม m กับ n เป็นไงกันเท่ากันก็คือเลขเศษส่วนเท่ากันนักเรียนอันนี้จะเท่ากับ a กำลังคะ a กำลังศูนย์นั่นเองอ่าสำหรับคลิปนี้ อ่าเป็น อ่าการยกตัวอย่างนะคะอ่าคลิปต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างนะตัวอย่างของการใช้ ทฤษฎีหรือเป็นการหาผลลัพธ์ของเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะนะคะซึ่งเอาไว้คลิปต่อไปนะคะสำหรับชั่วโมงนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ